ครับผม เดี๋ยวสิไปยามเบ็ดเบิ่ง ใส่เบ็ดไว้ มันมีอีกฝั่งหนึ่ง ว่าสิหมานบ่ เป็นร่องน้ำครับ เป็นร่องน้ำ ใส่เหยื่อเขียดไว้ เหยื่อเขียดกับเหยื่อไส้เดือน ร่องน้ำขุดเฮ็ดถนน บรรยากาศนาข้าวครับ นาข้าวใหม่ๆ นี่ร่องน้ำ ร่องน้ำที่ใส่ไว้ อยู่ไสล่ะ คือบ่เห็น อ๋อ ปลาหยังครับ ปลาหยัง โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อ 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 โอ้ ปลาค่อครับพี่น้อง ปลาค่อ โอ้ ปลาค่อ ตัวงามครับ ตัวงาม เดี๋ยวเบิ่งอีกอันมันมีบ่ เดี๋ยวค่อยมาปลด ถือกล้องครับ มือเดียว เดี๋ยวค่อยมาปลด อันนี้มีบ่ อันนี้บ่มีปลาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับ อันนี้บ่มีปลา เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับ เบิ่งอีก ฮะ อันนี้ ปลาอีหยัง ปลาหยังมาติด คือปลาเสี่ยม ปลากด ปลากดน้อยบ่ มันคือมาจั่งซี้ ปลาหยังพี่น้อง ปลากด ปลากระแยงบ่ เดี๋ยวมีอีกหลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่ง โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนาครับ ใส่เบ็ดร่องน้ำ บ่มีครับตัวนี้ บรรยากาศเป็นตามีปลาอยู่ ใส่ไว้หน่อยๆครับ บ่ใส่หลาย แต่ว่าก็พอได้อยู่ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ